คนสวัสดีค่ะ Saranya Thaemphudsa นะคะ พามาชมดอกไม้ที่บ้านค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ไม่ได้ดูแลนะคะ อันนี้ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ตัดหญ้านะคะ เขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะ <laughs> ดอกใหญ่ๆนะคะ เขาเรียกดอก Baldersbrå นะคะ ชื่อไทยไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ใครพอรู้บ้างก็คอมเมนต์หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เลิกงานมาก็ยังไหวอยู่นะคะ นอนหลับไปพักนึงแล้วค่ะ ตื่นมาไลฟ์สักหน่อยนะคะ พอมีชีวิตชีวาค่ะ <laughs> ชีวิตก็ไม่ทำแต่งานนะคะ <laughs> ก็ต้องมีสนุกสนานบ้างค่ะ ใช่ไหมคะ ชมดอกไม้ หน้าร้อนก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ หน้าร้อนที่บ้านนี่ค่ะ หลังบ้านนะคะ ใครว่างก็เข้ามาเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ เดี๋ยวดึกแล้วนะคะ 2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่มหรือยัง ไม่ได้เอานาฬิกามานะคะ ดอกไม้ แดดวันนี้แดดนะคะ เวลาถ้าไลฟ์สดทีไรหน้าเราบานเบ้อเร่อเลยนะคะ หน้าใหญ่มาก หน้าใหญ่ๆ หน้าใหญ่ๆ เดี๋ยวจะให้กลับโชว์นะคะ ไป นี่นะคะ ดูเสียงนกเขาร้อง จิ๊กจิ๊กจิ๊ก สงสัยที่เราเอาเมล็ดมันมาโรยไว้หรือเปล่าคะเนี่ย ขึ้นเพียบเลยนะคะ นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะ นกกำลังนกนะคะ อันนี้หลังบ้านนะคะ เห็นดอกไม้ก็มีชีวิตชีวานะคะ นั่งทำงานอยู่แต่ในรถนะคะ เห็นดอกไม้บ้าง <laughs> ฝากกดเป็นกำลังใจให้ Saranya Thaemphudsa ด้วยนะคะ หญิงไทยในสวีเดนค่ะ เปลี่ยนคอนเทนเนอร์นะคะ ทำงานเพื่อสังคมแหละเนาะ พูด นี่แดดนะคะ แดดออก แดดออก เดี๋ยวจะพาไปชมแดดแป๊บนึง แสงตะวัน แสงตะวัน รำไร รำไร อยู่ตรงไหนเอ่ย นู่น นี่ นี่ <laughs> ว่าจะออกไปข้างนอกนะคะ แฟนชวนหลายรอบแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้ไปเล่นน้ำก็ยังไม่อยากจะไปนะคะ อันนี้ดอกไม้สีม่วงนะคะ อันนี้ก็สีม่วง ชื่อดอกไม้จำไม่ได้แล้วนะคะ ดอกอันนี้ ชื่อนี่จะจำยากมากนะคะ <laughs> เป็นคนที่จำชื่อไม่ค่อยเก่งค่ะ เพราะว่าแค่นกนี่ก็ปวดหัวแย่แล้วนะคะ กว่าจะจำชื่อนกได้ <laughs> อันนี้สตรอเบอรี่ที่โดนทอดทิ้งนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ เขาก็เป็นลูกเหมือนกันนะคะ ติดลูกอยู่ค่ะ <laughs> ว่าจะเอาดินมาลงแถวนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นชั้นๆ ไปนะคะ โชว์แต่ดอกสวยๆ ดอกไม่สวยบ้าง แมลง แมลง ดอกไม้ป่านะคะ ดอกไม้ป่าธรรมชาติค่ะ ลุย คันแย่เลยเนาะ นะคะ จิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวเราแวะมาดูนกนิดนึง โตกันหรือยังเอ่ย โตกันหรือยังเอ่ย มีเห็ดด้วยนะคะ มีเห็ดด้วยค่ะ อันนี้ก็ Blåklocka นะคะ ดอกไม้อันนี้ตัดไปที ตัดไปหน่อย เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เห็ดผึ้งขาลาย ไม่กินนะคะ ยัง เพราะว่ามันอยู่ที่บ้าน ไม่กิน อะไรเหรอคะ ก็แวะมาเหมือนเดิมนะคะ ที่บ้าน <laughs> ผีเสื้อ บ้านนี้เขาพูดเรื่องผีเสื้อนะคะ เขาจะมี ปีกายนี้ผีเสื้อเยอะมากค่ะ ปีกายนี้ผีเสื้อเยอะมาก ตัวใหญ่ๆ มีแต่สวยๆ นะคะ ปีนี้ไม่ขึ้นเลย นี่ต้นไม้เราเริ่มจะรัดแล้ว ดอก เซรีนะคะ ซีเรนนะคะ ซีเรน เริ่มจะออกดอก นี่ก็ยาวมานี่อีกเลยนะคะ ก็ยาวมานี่อีก นี่ก็เริ่มจะร่วงแล้วนะคะ ดอกเริ่มจะร่วงแล้วต้องมาตัดนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะไม่ออกดอกสวยนะคะ ถ้าเขาแก่แล้ว ดูดอกเหี่ยวๆ บ้างนะคะ ร่วงๆ อันนี้ดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกตูม ไม่เจอฝนอีกแล้วนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ ดอก อันนี้กุหลาบป่านะคะ มีความงามไปอีกแบบนะคะ อันนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ขึ้นทุกปีนะคะ ดอกไม้เมืองหนาว เวลาหน้าร้อน โอเคนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้สรัญญาหน่อยนะคะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ